Here we go ลิเวอร์พูลตกลงปล่อยซิมิกาสซบโรม่าแบบยืมตัวครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับบรรลุข้อตกลงในการปล่อยคอสตาสซิมิกาสแบ็กซ้ายขาลุยไปร่วมทัพโรม่าด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวจอมแม่นชาวอิตาลีครับได้รายงานว่าหงแดงลิเวอร์พูลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับบรรลุข้อตกลงในการปล่อยคอสตาสซิมิกาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซนะครับผมนะไปร่วมทีมโรม่าในศึกกันโซเซเรียอิตาลีด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล 2025-2026 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดีลนี้ไม่มีออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่อย่างใดครับจากนี้นะครับซิมิคาจะเดินทางไปเข้ารับการตรวจร่างกายนะครับก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไปครับโดยการยืมตัวครั้งนี้โรม่าจะรับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดครับสำหรับซิมิคานะครับผมนะฮะย้ายจากโอเรียมเปกอสมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2020 ครับแต่ไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงครับโอกาสลงสนามก็ค่อนข้างจำกัดนะครับผมนะฮะยิ่งในยุคการคุมทัพของอาร์เนอ สล็อตครับเขากลายเป็นเพียงตัวเลือกที่ 3 ในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมต่อจากมิลอสเคอร์เคสนะครับและแอนดรูว์โรเบิร์ตสันครับ